เสี่ยนนท์ออกมาแจ้งข่าวด่วนกลางดึก ขออภัยแฟนคลับ FC จริงๆ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผมเนาะ ซึ่งเมื่อคืนนี้พี่น้องเสี่ยนนท์ได้ออกมาโพสต์กลางดึกนะครับผมเนาะแจ้งแฟนคลับ FC ผ่าน Facebook ส่วนตัว นนทพันธ์ศรีสันเทียว่า ขออภัยแฟนๆจริงๆ เนื่องด้วยฝนตกไม่หยุด บางงานเจ้าภาพโทรมา สถานที่เจิ่นอง ไม่สามารถเข้าพื้นที่ไปติดตั้งเวทีได้ และตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลย ขออภัยแฟนๆจริงๆ เราจึงเลื่อนไปเป็นวันที่ 20 21 22 นี้ ทัวร์กทม. ซึ่งจากโพสต์ของเสี่ยนนท์นะครับผมเนาะมีงานพี่น้อง 5 งานที่ต้องเลื่อนและยกเลิกนะครับผมเนาะนั่นก็คืองานวันที่ 31 พฤษภาคมนั่นคือมื้ออื่นพี่น้องที่ตลาดนัดข้างปั๊มคาเทคฉลองกรุง 39 นิคมลาดกระบังนะครับผมเนาะแล้วก็วันที่ 1 มิถุนายนนะครับผมเนาะที่โลตัสอมตะนคร ตำบลคลองดำรุอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี วันที่ 2 มิถุนายน สนามกีฬาทูปะเตมี ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี วันที่ 3 มิถุนายน ตลาดรวยทรัพย์ ห้างเคหะบางพลี โครงการ 3-4 อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 4 มิถุนายน วัดหนองปือ ตำบลหนองปือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีก็ตามที่เสี่ยนนท์นะครับผมเนาะได้แจ้งเหตุผลไว้พี่น้อง สถานที่มีน้ำเจิ่นองนะครับผมเนาะบ่สามารถเข้าพื้นที่ไปตั้งเวทีได้ และตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับผมเนาะก็เลยต้องมีการเลื่อนออกไป แต่การเลื่อนครั้งนี้พี่น้องนั่นคือการทัวร์กทมในรอบหน้า 20 21 22 มีเวลาแค่ 3 วันนะครับผมเนาะแต่งาน 31 1 2 3 4 มีการเลื่อนไป 5 งาน นั่นก็คือต้องมี 2 สถานที่อาจจะไม่ได้จัดงาน อันนี้พี่น้อง FC แฟนคลับเนาะครับผมเนาะของอีหลาน้อยเฮา FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรแพงก็ต้องรอเบิ่งล่ะพี่น้องว่าวันที่ 20 21 22 มิถุนายนนี้ ทัวร์กทม สาวน้อยจะไปเล่นที่ไหนบ้าง น่าจะมีโปรแกรมออกมาและตารางงานใหม่ออกมา แจ้งพี่น้อง FC ให้ได้ทราบกันก่อนล่วงหน้านะครับผมเนาะนั่นคือทัวร์กทมรอบหน้าวันที่ 20 21 22 พี่น้อง 3 วันนะครับผมเนาะนี่พี่น้องก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะไปลงสถานที่ใดใกล้บ้านพี่น้อง FC บ่พี่น้อง FC จะสะดวกเดินทางไปบ่อันนี้มารอลุ้นกันอีกครั้ง เมื่อคืนนี้อีหลาน้อยเฮาทำการแสดงที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชแล้วเสร็จ ทีมงานรถตู้ของอีหลาน้อยเฮาทางพ่อเอกได้ออกมาแจ้งนะครับผมเนาะว่ากำลังเดินทางไปที่มหาสารคาม สนามกีฬาบ้านแพงที่จังหวัดมหาสารคาม นั่นก็แสดงว่าอีหลาน้อยเฮาจะไปวันปิดฤดูกาลนะครับผมเนาะวง2นั่นคือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างแน่นอนในเย็นวันนี้ ซึ่งเมื่อคืนกลางดึกนะครับผมเนาะก็เห็นพ่อเอกได้ออกมาโพสต์อยู่นะครับผมเนาะว่ากำลังเดินทางไปสนามกีฬาบ้านแพงจังหวัดมหาสารคามว่าซั่นเด้และเสี่ยนนท์นะครับผมเนาะก็ได้ออกมาโพสต์กลางดึกเหมือนกันว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานวงหนึ่งสิมาปิดฤดูกาลวงสาวน้อยสองแรงนี้สุดยอดสุดคุ้มสุดมันเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับก็เป็นที่ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะว่าอีหลาน้อยเฮาเดินทางไปร่วมงานปิดฤดูกาลสาวน้อยวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างแน่นอนในเย็นนี้และอาจจะมีศิลปินวงหนึ่งหลายๆท่านเดินทางไปสมทบพี่น้อง FC อีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะก็สามารถเดินทางไปกำลังใจลูกสาวเฮาได้เด้อพี่น้องไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮาได้เนาะครับผมเนาะที่บ้านแพงจังหวัดมหาสารคามในเย็นวันนี้ยังมีเวลายังเดินทางทันเนาะครับผมไปให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮาหลายๆพี่น้องไปกำลังใจทีมงานคนในองค์กรเนาะครับผมเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหลายๆเนาะครับผมเนาะไปตุ่มไปโฮมกันพี่น้องกะเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนเนาะครับผมเนาะไปนำพี่น้องเผื่อไว้พกไปด้วยติดตัวอุ่นใจพี่น้องแต่ก็ขอให้เนาะครับผมเนาะมื้อแลงสาวน้อยลำเพลินโชว์องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงปลอดฝนเนาะครับผมเนาะแฟนคลับ FC ได้ม่วนซื่นโฮแซวกันหน้าเวทีอย่างเต็มที่ได้ทำการแสดงอย่างเต็มที่มื้อแลงนี้อันนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะครับผมเนาะเพราะมันเข้าช่วงฤดูกาลฝนแล้วพี่น้องประเทศไทยเราเข้าช่วงหน้าฝนแบบเต็มตัวแล้วนะครับผมเนาะอาจจะมีเรื่องฝนฟ้าและก็หลายๆปัจจัยนะครับผมเนาะเข้ามาประกอบ บางพื้นที่ฝนตกติดต่อกัน 3-4 มื้อพี่น้องเหมือนสถานที่ที่มีการเลื่อนออกไปนะครับผมเนาะที่ทางวงทางเสี่ยนนท์ได้แจ้งว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอเลื่อนวันที่ 11 วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 นะครับผมเนาะ ขอเลื่อนออกไป เหตุผลหลักๆก็ด้วยฝนฟ้าอากาศแหละพี่น้อง พื้นที่ไม่อำนวยนะครับผมเนาะ พอมีฝนตกลงมาพี่น้อง รถเวทีหนักๆ นะครับผมเนาะ ไม่สามารถขับเข้าไปได้ รถเครื่องเสียงหนักๆ ไม่สามารถขับเข้าไปในพื้นที่ได้ เพราะบางพื้นที่เป็นดินนะครับผมเนาะ บ่ได้เป็นปูนทั้งหมด เหมือนกับที่ฉลองกรุงนะครับผมเนาะ ถ้าผู้ใดจำได้ พื้นที่นั้นจะเป็นดินพี่น้อง ถ้าผู้ใดจำภาพได้นะ คือภาพทะเลดาว ป่ากล้วยนะครับผมเนาะ อยู่ข้างๆ ถ้าใครจำภาพนั้นได้ ทะเลดาวอีหล่าน้อยเฮา เชื่อว่าพี่น้องน่าจะจำภาพนั้นได้เนาะครับผมเนาะ ภาพนั้นเกิดที่นี่แหละพี่น้อง ที่ฉลองกรุงนี่แหละเนาะครับผม บาดที่นี่มีการเลื่อนงานออกไป 5 งานนะครับผมเนาะ มื้อแลงอีหล่าน้อยเฮามีงานแล้ว ส่วนวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮาก็ต้องมารอลุ้นอีกพี่น้องว่าอีหล่าน้อยเฮาจะมีไลฟ์สดอีกหรือเปล่า คณะหมอลำน้องใหม่มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ บ้านเลขที่ 899 หมู่ 5 จะขึ้นทำการแสดงไหม อันนี้พี่น้อง FC ก็ต้องมารอลุ้นกันและติดตามข่าวไปพร้อมๆ กันนะครับผมเนาะ เพราะว่าหยุดหลายมื้อพี่น้อง มีโอกาสนะครับผมเนาะ ที่อีหล่าน้อยเฮาและทีมงานมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ คณะใหม่ที่อีหล่าน้อยเฮาตั้งชื่อ มีโอกาสที่จะขึ้นไลฟ์สด มารอลุ้นมารอฟังข่าวไปนำกันเนาะครับผม ครับ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผม หลายคนกะเห็นจ่มเสียดายอยู่เนาะครับผมเนาะ รอมาตั้งว่าบักโดน อยากพบพ้อลูกสาว อันนี้กะทนรออีกสักนิดนะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม